ยายหม่องปานกบเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใส่นิ่มก็อร่อยอย่าง
ยายหม่องปานกบ
ไอ้พวกปลา
ตอนนี้ก็มีปาร์ตี้ซุ่มเกือบซุ่มมือครับ
ยาขนมจีนก็ได้วันหลัง
นะโอ้ลูกนี้สวย
หนูเอาจารย์มาให้ก่อน
มีรูปฉันน้ำบ่เยอะ
สาวสาว
ตายแล้ว
สาวคนสวยคือสาวจิฟฟี่ครับพี่น้อง
แต่สีแห้งมาเยอะกว่า
วันนี้โป้ค่ะ
โอ้ โหเฮ็ดให้คุณ
วันนี้ตำไหลอีกแล้ว
ที่เห็นน้ำลายไหล
ตำไหลรอบเดียวมื้อนี้เอ้ยตำไหลรอบอีกแล้ว
ทำไรอีกรอบนึงบ่
แม่น
ปลากรอบอ่ะ
นี่ไหลสายยาวจ้าอยู่ก็ยัง
นี่ครับขึ้นไหล
จริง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 เห็นป่ะ
โอ้เดี๋ยวเพิ่นว่าไหลบ่ได้จะเฮ็ดได้บ่เนี่ยเอา
ยาย
ฝาน
จานจานเด้อ
เออ เดี๋ยวก็ตำธรรมดาเลย
เขารอแล้วบ่ยายจิฟฟี่
บ่ต้องลองแล้วมั้งสิในน้ำเลย
ย่ากินได้บักฮุ้งนี่
พวกนี้มันสิบ่อยู่ในขี้ตม มันสิลอยอยู่ในน้ำก่อน มันก็ไปฝังตัวเป็นใน
ไม่เป็นไรไม่ข้างแหละ
มันลอยในน้ำเพื่อมันติดตรงแตก
บ่
ยอดแตกหยังออก
อืม
อยู่ในถุงสีฟ้า
คือถ้ามันแห้งมันลงดินปุ๊บเขาก็เป็นหัวไอ้ปักหัวบัวเลย
เบียร์
ไม่มี
อะไรที่ฉันจะกินก็ไม่เอา
โอ้
วันพระ
เขาจะกินมันสุกร์เป็นวัน
กินวันเสาร์อย่างเดียว
เออเขาแบบปราวนากับพระพุทธเจ้าไว้แล้ว
นอกจากจะมีของฟรี
มันมีของฟรีนะ
เออพญาพยุ
วันไหนมีของฟรีวะ
ถ้าวันที่เขาถูกเลขถูกเบอร์นี้
ถูกเลขถูกหวยไปซั่นล่ะ
เก็บของดีมากหาอะไรไม่เคยเห็น
ตำไหลคือตำบัวโป่ง
ตำบัวครับ
บัวอะไร
มาแล้วจ้ะ
รอไหลบัวไว้ไม่เก็บมานานวะ
เอาอำกินเป็นอยู่ป่ะ
จะได้ขวดมากกว่าปากขวดไง
ฮะขวดนี่ยัง
ใส่น้ำ
น้ำใครบ่ได้เอาแก้วส่วนตัวออกมานั่นเนาะ
แต่คุณตัวมาเด้อ
มันใส่ยาวยาว
เอาไหมคะคุณนายคุณนายมีแก้วแล้ว พี่เอาไหมแก้ว ต้องหนูบอกแต่ของตัว
อ๋ออันนี้อันนี้ล้างให้อยู่อันนี้บอกแล้วนะ
ตำบัวพี่น้องตำบัวตำบัวโป้ไม่จิฟฟี่ครับ
ไหลบัว
ผมซิมเบิ่งก็แซ่บอยู่
ก็กินอยู่อันนี้ก็จะไง
อันนั้นลอกกระเทียมอย่างเดียวอันบะหมี่
เมื่อคืนแต่มันมืดแต่นี่แจ้งชัดแจ๋วเลย เบิ่งแล้วตำบัวครับตำบัวมัน
มีตู้เย็น
นี่ก็ยังพญานาค
ป้าไอ้เปิดไอ้ฝั่งพี่หน่อยมีแก้วโค้กอยู่
เนี่ยไปป้าปางเหมือนไอ้แหวนพญานาคไหม
เหมือนมาก
หัวพญานาค
เออ
เขาก็บอกไปเฮ็ดหนานั่นว่ะแม่ปูสาดหนาระเบียงเปิดไฟนะ
ลามบางนี้
อันนี้มันสว่างกว่า
เพราะว่ามันโล่ง
นี่สิเป็นหัวอะไรได้เนี่ย
บ่
แต่มันลงดินปุ๊บมันเห็นให้หัวบัวจังสิแหละ
อันแม่นหัวบัวนี่ว่าที่เพิ่นเอาไปเชื่อมไหม
บ่อันนี้มันอันนี้เป็นแค่ไหลมันคือ
กินรสดีเยอะ
มันสีแดงมันที่ลงดินพวกนี้มันอยู่ในน้ำมันจึงขาว
เสียต้มสวย
เปรี้ยวผงชูรสมาให้
อืม
ป้าแก้วคือหมอกับเจ้าคน
ตายแล้ว
นี่แหละแก้วแล้ว
แล้วก็พยายามมากให้พี่เจียวแล้วได้กินน้ำ
มีเอี่ยมเอิกเอิกอีกพี่น้องเด้อตีหลังกันเด้อ
แต่ แก้วเหล้าเออเออ
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีกุ้งใส่กินแบบว่า
เออ
ตามธรรมดาเดี๋ยวบ่มาสมทบด้วยกุ้งแทนบักฮุงเลย
หมูมะนาวอ่ะหมูมะนาวอ่ะ
ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เนี่ยถ้าได้แบบว่าไอ้นี่ดีๆนะแบบ
ไปตำ
มันจะได้กุ้งสดมานี่สิแซ่บมากเลย
หมูมะนาวเห็นไอ้เต่ามันจะเป็นยำใส่นั่นเลยนะ
เอาคือว่า ลวกหมูใส่
หมูใส่อิหยัง
นี่แล้วตำนี่แล้ว
บ่มันอันนี้หมูมันอันนี้มันจะเอาไปกินหมูบักนาว
บ่
อ๋อปลาทูมันเละมันใช่ไหม
มันสิบ่ได้นี่
เอาก็ต้องตำ
ตำ บัวโป้ที่เฮิรน
บัวโป่ง
ตำบัวโป้ง
ปลาทูนั่นอะไรน้ำปลาอะไรทำอะไร
ภาษากลางก็คือบัวหลวงนี่แหละที่เป็นบัวหลวงเนี่ยบัวหลวงแบบนั้นเห็นไหม
ไม่หนูตำกินเองตำซั่ว
อันนู้นอะไรอ่ะปลาทู
ที่เป็นดอกสีนั่นแหละคือบัวนี้แต่แล้วมันจะเป็นไหลมัน
อะไรใช่พี่จะกินเหรอ
ครับ
ออกมา
เอาไปทิ้งเหรอ
ลอยตามน้
ตำไหลเขา เรียกว่าตำไหลแม่นบ่
แล้ววางให้ยังหนูกินได้
ำแมน
ให้เธอกินก็บอกเลยเธอขามันเยอะแยะ
ไหลเขาเรียกว่าไหลเนี่ยซิมเบิง
เหลือสองตัว จะกินเล่นเหรอ
ทำหัวไม่แกง
เดี๋ยววันเอาไปให้แมว
ตำไหลสดๆเลยพี่น้อง
โอ้เผ็ดขาเอา
เออ
เย็นเลย
ไปให้สอน
ก็บอกว่า
ซ่าๆเลย
ซิมมั้ง
จะกินใครเขาหวงเหรอ
แมวจานไปสองอย่าง
ผมถ่ายคลิปอยู่
นึกว่าจะไปยักไว้เลี้ยงแมวที่ไหนอีก
มื้อนี้มันปากแบบเป็นรู้สึกว่ากินแบบมื้อนี้กินของแบบนิดนึงกับเผ็ดแล้ว ปากบาง
แซ่บครับพี่น้อง
น้ำมันจะอยู่ข้างในเนาะ
สุดยอดให้ความแซ่บเลย
น้ำมันจะอยู่ข้างในว่าให้มันเห็ดแตกปากไม่ว่ามันกินแล้วถือว่าอร่อยมาก
แซ่บครับพี่น้องสุดยอดแซ่บ
อะไรกุ้งมานะ เธอบอกว่า
นี่คือเขาเอิญ
ตำบัวโป้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งอย่างอื่นพี่น้องเนาะแขกยังมาเลี้ยงพี่น้องผมถ่ายคลิปอยู่ว่าลงแขกยังมาเลี้ยงซะ แซ่บทุกคนเลยเห็นบ่
เดี๋ยวแป๊บเดียวน่าจะบวมตัวจะบวม
หวานๆนี่ดีตำบัวโป้
เป็นไงอร่อยไหมอ้อม
อร่อยอร่อย
วันนี้ตำยังบ่นี่
ถ้ามีกุ้งเลย
ตำ ปูไอ้ตำปลาร้าเฉยๆต้มตำ
ตำปลาร้า
นี่น่ากระเทียมอ่ะ
original